โดยที่เดี๋ยวหนูจะมา ทำความเสียให้ดูค่ะ ตามมาเลยค่ะ
ไปเลยไปเลยไปทำชาเขียวกัน อันนี้ใบชาเขียวเหรอลูก โอ้ ใบชาเขียวใบใหญ่มาก
เออระวังมือด้วยนะ
ทำอะไรอ่ะ
หั่นหั่นชาเขียว
อ๋อนี่น้องๆก็ต้องระวังนะครับเนี่ย การ การใช้มีดเนี่ย นี่
สับเหมือนหมูสับเลยอ่ะ
เบบีแล้วเข้ามือนะ
เดี๋ยวต้องระวังมือตัวเองนะ
เนี่ยเวลาเล่น อะไรที่มีมีดนี่ต้องอยู่กับพ่อกับแม่นะน้องๆ เธอจะทำลาบหรือว่าเธอจะทำชาเขียวเนี่ย
ป๊าป๊าบอกว่า น้องเราไม่ต้องดูนะคะเพราะว่าน้องน้องน้องโตไปสาวเลยค่ะ
อ่าน้องๆไม่ต้องดูเลยเพราะน้องนับเป็น professional แล้วใช่ไหมคะ
เขาบอกโตเป็นสาวแล้วไม่ใช่เหรอ
โตเป็นสาวแล้วก็เลยแบบ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ทำไมสับแบบอย่างนี้เลยเหรอ
ลูกจะทำชาเขียวหรือจะทำลาบกันแน่เนี่ย ฮะ
ลาบชาเขียว เอาอะไรล่ะลูก
อือหืออือหืออือหือ
ได้ยังได้ยัง
ต้องค่ะทำไมขีดแบบนี้
โอเคแล้วแล้วเราเอามาตำอีกอ่ะ
โอ้โหกว่าจะ ชาเขียว
กับกรรมวิธี
ที่อร่อย มีขั้นตอนที่
อ่าต้องต้องใส่อีก
ยุ่งยาก
หนึ่งปั๊มนะคะไม่หวานมากไม่หวานมาก
Okay.
เราชงในโคกเหรอเนี่ย
ชมอีก
เขาชงอย่างนี้กันเหรอเพิ่งรู้เนี่ย
กรองกรอง
ที่กองคุ้นๆที่กองเหมือนแบบ อืม
โอ้โหดูน้ำ
โอ้
โอ้โหได้น้อยมากนะ
อืม กว่าจะได้หนึ่งแก้ว
ใช่อันนี้เราเป็นเจือจางค่ะเป็นเจือจางนี่นี่แม่จะทำให้ดูนะ
นี่ อ๋อ
ไม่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 
เอาใส่นี่ใส่นี่ อ่ะเราไม่กรองแล้วเหรอ อ๋อโอเค
โอ้
ไหนไหนดูดิดูดิอ่ะแล้วเราก็เราเราก็ เนี่ยเราได้หัวมันแล้วใช่ไหม
อันนั้นมันเป็นน้ำอะไรที่ใส่อะ
อันนี้ไซรัปนะ
อย่าเพิ่งตามอย่าเพิ่งทำ
โอเค
ไซรัป
ดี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 ไว้ก่อนไว้
ไซรัปอืมขวดเหมือนน้ำยาอาบน้ำ
ไม่แม่ค่ะไม่แม่แม่ไปเก็บใบไม้แบบนี้
มีมีหลายยี่ห้อมากนะคะมีเป็นแบบวานิลาอะไรอีกที่เบบีเป็นกลิ่นอะไร
เก็บสตรอเบอรี่
กลิ่นสตรอเบอรี่นะคะ
ยี่ห้อนี้มีวานิลาขายด้วยเหรอ
โนโนมีดเบาๆ
อืม
นี่ค่ะ
เป็นแบบหัวปั๊มแบบนี้ก็มีนะคะ ปืดเนี่ยโอ้โห
โอ้
เอามาค่ะ
นี่ถ้ามันเป็นน้ำปลานี่เค็มระเบิดเลยนั่นน่ะ บีบอือหือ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  แก้วเท่าไหร่เนี่ยที่ถ้าทำขาย
หกบาทจ้า
หกบาทจ้า
หกบาท
เอาพ่อเอาใส่นี้ด้วยค่ะอ่าเอาเอา orange ด้วยค่ะ
กินแอปเปิ้ล
อืม
กินแอปเปิ้ลด้วยเหรอ
นี่ครับน้องๆนี่ ใบชาเขียวพันธุ์ที่ละลันใช้
โอเคโอเคพอ
ทำชาเขียวเนี่ยเพื่อนๆนี่พันธุ์ชื่อพันธุ์อะไรจ๊ะแม่ค้า
ค่ะ
พันธุ์นี้ชื่อพันธุ์อะไร
ใช่กุหลาบค่ะ
ชาเขียวพันธุ์ดอกกุหลาบ แล้วนี่คือทำอะไรเนี่ยนวดใบเหรอ
โอ้โหบีบีดู ให้ป๊าป๊าดู โอ้โห
โอ
อย่างนี้ขายกี่บาทขายกี่บาท
้
หกบาทจ้า
อ่ะแม่ค้ากินโชว์เลยคนแรก
จะกินแอปเปิ้ล
โอ้
อ่ะใส่ใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ค้าพาไปดูต้นชาเขียวที่ปลูกเองด้วยนะ โอเคไหม
ใส่แอปเปิ้ลสองปั๊มเหรอ
อ่ะไหนให้ไหนให้แม่ชิมดิ กินจริงๆดิ
เดี๋ยวกินจริงๆให้ดู
เออ no no กินไม่ได้
อือ
โอเค เป็นไงคะ
กิน กินชาเขียวนี่มันเขียวขึ้น
เปรี้ยวขึ้นหัวเลยอ่ะ
เขียวแบบ
อร่อยอร่อย
ปวดขมับเลยเนี่ยบีบีกินชาเขียวเธอ
พี่ค่ะเดี๋ยวเรามาดูต้นที่ปลูก
โอเคไปค่ะไปไปดูต้นปลูกค่ะ
อ่าโอเคนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเชฟจะพาไปดูต้นชาเขียวที่เขาปลูกนะครับเพื่อนๆปลูกไว้กี่ต้นเนี่ยกี่ไร่
ก็คือต้นชาเขียวของเรานะคะมีสองต้น
โอ้โห
ก็ก็มีหนึ่งต้นค่ะ
ขายแก้วละหกบาทแล้วมีอยู่แค่สองต้นอ่ะนะ
เออค่ะ
โอ้โหชาเขียว ชาเขียวเธอใบหูใบนี้ใหญ่มากฉันเห็นใบชาเขียวใบเล็กเท่านิ้วก้อยเองนะปกติ นี่ชาเขียวเธอใบใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่
ของเราเป็นพันธุ์ดีใช่ไหมเบบี
อืมนี่ครับเพื่อนๆ ต้นชาเขียวที่ เจ๊เขาปลูกไว้นะครับเนี่ย
อันเป็นพันธุ์ดีค่ะพันธุ์ดี
พันธุ์ดี
ใหม่พันธุ์ใหม่
พันธุ์ดีอ๋อนี่คือวิธีเด็ดชาเขียวเหรอ โอ้สงสารต้นไม้เลยอ่ะ
อ๋อคือว่าอันเป็นร้านญี่ปุ่นนะคะ
โอ้ อ๋อคนญี่ปุ่นเขาทำอย่างนี้เหรอ
ค่ะ
อันนี้คือเอาจะเอาไปทำอีกแก้วเหรอ เออฉันไม่กินแล้วนะฉันอิ่มแล้ว
ขายอะไรคะ
อืม
ค่ะ
ขายชาเหรอคะ
หกบาทอะต้องไปเอาบัตรเครดิตมาเลยอ่ะ
สแกนได้ไหม
ไปจ่าย
ไม่ได้เหรอ อุ้ยไม่ไม่ไม่ไฮเทคโนโลยีเลยอ่ะ อะไรเนี่ย
เย่
เธอล้างมือหรือยังไหมคะ
เย่ เย่
ฮะ
เย่เย่
โอเค
ดูที่เห็นไหม
อันนี้คือน้ำล้างมือเหรอ
อ่า
แล้วเมื่อกี้แม่ค้าเอาไซรัปใส่ลงไปด้วยอ่ะ
อ๋อไฟหลับล้างมือ
เป็นแบบพาสเจอร์ไรซ์
เย่วิววิวเลย
โอ้โห
กิ้วเลยอย่าแม่พาไปเด็กอาร์ต
โอ้นี่ขั้นตอนขั้นตอน
โอเค
จะช้อนที่ตักออดด้วยเหรอ เอาแล้วทำไมใส่นั้นนะ จะทำวุ้นชาเขียวเหรอ
ไม่ใช่ดู
อืม คลอโรฟิลล้วนๆ
ทำไมอะไรค่ะ
ว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เบาเบาลงหน่อยเบาลงหน่อยโอเคได้ละ ได้ละ
อ่าเร็วๆรอ ลูกค้ารอกินอยู่เร็วๆ
อ๋อมันรอนานเพราะมันต้องทำใหม่นี่เอง
ไม่เคยเต็มนะทักที
ไม่เคยเต็มเลย
มันมาอยู่ใต้โต๊ะนี่ เปียกหมดแล้วดีนะ เราทำกันที่นี้นะถ้าเล่นในบ้านนี่ตายเลย กองใหม่กองใหม่ กองเสร็จแล้วก็ไปสับสับเสร็จตวงไฟนู่นแล้วกลับกลับมากอง กองไป
พอแล้วพอแล้ว
มามีไม่ไม่ไม่ได้ตับ
ระหว่างที่ ระหว่างที่เทกลับมาเทออกไปข้างนอกอีกครึ่งหนึ่ง แล้วเริ่มขั้นตอนใหม่อย่างนี้วนสามรอบแล้ว มันละเมียดละไมเนาะ
เขามีอารยะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใช้นิ้วคนได้ยังไง
แม่แม่เห็นเขาทำแบบนี้อ่ะเขาทำแบบนี้ เขาทำแบบนี้ คนญี่ปุ่นก็ทำแบบนี้อ่ะ
อืม
ชงชาเขาทำแบบนี้อ่ะ
ไม่แบบอันเนี้ยเชฟเขาจะสับเอามันเป็นอีกแบบหนึ่ง
อ๋อ รุ่นใหม่อ่ะ
อ๋อนี่ใช้มือล้วนๆแล้วครับนี่ เชฟเมื่อไหร่จะได้กินอ่ะ เชฟ
รอแป๊บอ่ารอ
โอ้ดูดดูด เธอหลอดตันนี่เธอไม่ได้ดูดจริง เดี๋ยวเดี๋ยวเธอจะขายหรือเธอจะกินเอง
หาย
มา ฉันฉันไม่ชอบฉันไม่ชอบหลอดโอ้โห
ว้า
เขียวมาก เฮ้ย เอามือมาแกว่งในแก้วลูกค้าได้ยังไง เอาละครับเพื่อนๆไปกินแล้วนะ
One hour later.
Yeah.